ผมด้วยพระเจ้าค่ะองค์ราชบุตร
เจริญพระพร
ไหม
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
มันยังไม่สนใจฝ่าบาทเลยไม่เคยจะไหว้เอาแต่ตังค์ไอเนี่ย
กระหม่อมฉันมีเรื่อง สงสัย อยากจะถามเสด็จพ่อสักหน่อย จะได้ไหมพะยะค่ะ
สงสัยด้วยเรื่องอะไรล่ะลูก อยากจะถามอะไรอยากรู้อะไร ถามพ่อมาได้เลย
นั่นน่ะสิลูก
เสด็จพ่อ กระหม่อมฉัน เกิดมาเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อเพชรรัตน์ มีแต่ผู้คน ก้มกราบไหว้กระหม่อมฉันขวัญฟ้า ไม่มีใครอ้ายอีหน้าไหน ที่มันจะไม่กล้าทำความเคารพกระหม่อมฉัน แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่กระหม่อมฉันไม่เคยเห็น ที่มันจะก้มกราบไหว้กระหม่อมฉันเลย กระหม่อมฉันแปลกใจ ว่าทำไมราชครูหานรงค์ ถึงไม่ยอมก้มกราบไหว้กระหม่อมฉันนะพะยะค่ะ
สองไปลูกพ่อ ฟังพ่อนะลูก คนที่เป็นครู ผู้ให้ความรู้แก่เรา เขาเปรียบได้ ก็เหมือนพ่อเหมือนแม่คนที่สอง เปรียบเสมือนผู้มีพระคุณ เขาไม่จำเป็นหรอกลูก ที่จะต้องมายกมือไหว้หรือทำความเคารพต่อเรานะลูกนะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ พ่อก็ส่วนพ่อ ครูก็ส่วนครู ถ้าหากว่าเสด็จพ่อ ยังปล่อยให้ราชครูหานรงค์ ทำตัวแบบนี้ต่อไป มันก็จะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี
ใช่พะยะค่ะพระองค์ท่าน
ของพวกทหารน้อยใหญ่ มันก็จะเอาเยี่ยงอย่างได้ เสด็จพ่อ อย่างไรก็ตาม เสด็จพ่อต้องให้ราชครูหานรงค์กราบไหว้กระหม่อมฉัน ถ้าหากว่าเสด็จพ่อ ไม่ยอม ให้มันกราบไหว้กระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันสองไปไม่ยอมนะพี่ค่ะ
เห็นไหม
พี่
นี่พระราชครูเห็นไหมเนี่ยพ่อกับลูกเขาทะเลาะกันแล้วเนี่ยเขาเป็นเจ้าแทนที่จะกราบไหว้เขาบ้างแก
ไม่รู้เป็นอะไรนักหนา
ไม่รู้เป็นอะไรไม่คิดจะกราบเขาบ้างเลยทีผู้หญิงที่นั่นน่ะแกกราบจัง กราบจนมันยอมเอามันเขาไม่ยอมไง
ทำไมต้องกราบนะ
กราบผู้หญิงจนยอมไอ้ราชครู
มึงพูดอะไรเนี่ยฮะไอ้โดงสันดาบ
เขา ทำไม
มึงไม่เห็นได้ไงว่ากูกราบเขา
ก็กูเห็นกับตาว่าเขาหอบพ่อหอบผ่อนหนีมึงอ่ะ
โอ้พ่อของผม
มึงอมอะไรอยู่เนี่ย
มึงเห็นว่าเขาห่อผ้าห่อผ่อนหนีกู
เออ
แล้วทำไมมึงไม่ห้ามมัน
ช่วยมันเก็บใส่ถุงอยู่ อะไรของมึงเนี่ย
เออไม่น่าไปเถียงกันใจเย็นลูก
ไม่รู้
ใจเย็นก่อนนะลูก
กระหม่อมฉันไม่ยอมนะพี่ค่ะ
เดี๋ยวพ่อจัดการให้นะลูกนะ
จัดการสิเจ้าพี่
นะต่อไปของพ่อ หานรงค์
มีดีเลยนักหนา
พุทธเจ้าค่ะ
ถึงกราบกระหม่อมฉันไม่ได้
ได้ยินแล้วเนาะ ถ้าได้ยินทุกอย่างแล้ว
พุทธเจ้าค่ะ
ถือซิว่า เราขอกันแล้วกันนะทำความเคารพสองไฟไปเรื่องมันจะได้จบนะ
อ๋อ ถ้าเป็นความต้องการของพระองค์กระหม่อมก็ยินดีไม่ขัดอยู่แล้วพระเจ้าค่ะ10 นิ้วของกระหม่อม ราชครูหานรงค์ ขอกราบไหว้องค์ราชบุตรด้วยพระเจ้าค่ะ
<laughs>
พอใจหรือยังลูก
สุดยอด ไอ้สอด มันไหมวะ
หมันพะยะค่ะ
พอใจแล้วลูกนะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
ว่าไงอีกลูก
วันนี้กระหม่อมฉันรู้สึกเบื่อเบื่อกระหม่อมฉันสองฝ่ายตั้งใจ จะมาขอเสด็จพ่อ เสด็จประพาสป่านะพะยะค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะองค์ราชบุตรกลางป่าน้ำอันตรายกระหม่อมคิดว่าไม่สมควรที่จะไปนะพระเจ้าค่ะ
ไอ้หานรงค์ มึง เป็นแค่กระพวนผูกข้อเท้า ถ้ากูไม่กล้า อย่าดัง ใครถามมึง
ก็บอกใจเย็นลูกนะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
พ่อว่าพ่อก็เห็นด้วยกับราชครูนะลูกไปก็อันตรายหรือถ้าลูกอยากไปจริงๆทหารเนี่ยกี่ร้อยนายนำไปด้วยลูกลูกจะได้ปลอดภัย
เสด็จพ่อพะยะค่ะกระหม่อมฉันไม่ได้ต้องการให้ทหารไปกันมากมายใหญ่โต แต่ที่กระหม่อมฉันต้องการ กระหม่อมฉันต้องการประพาสป่ากับไอ้สอดเพียงแค่สองคนเท่านั้น
แต่กระหม่อมควรจะต้องไปด้วยนะพระเจ้าค่ะ
ไอ้ครู
กระหม่อมดูแลพระองค์ได้
กูบอกว่าอย่าเสือกไง
เงียบไว้หนวดยากระดิกมือ เขาไม่ได้ถาม
กระหม่อมฉันอยากไปเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะพะยะค่ะถ้าหากว่าพาผู้ทหารไปด้วย มันก็จะดูเป็นอึกทึกครึกโครมคนก็จะตกใจกันกระหม่อมฉันเนี่ยอยากไปประพาสชนบท ไปดูวิถีชีวิตของว่าชาวบ้านหรือคนป่าเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันอย่างไรถ้าหากว่าหายเบื่อแล้วกระหม่อมฉันก็จะกลับมาในวังหลวง
สองฝ่ายลูกพ่อ
และที่สำคัญ สิ่งที่กระหม่อมฉันต้องการอยากจะนำไปประพาสป่าด้วยนั่นก็คือ พระแสงพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ขอเดชะ
กระหม่อมฉันอยากได้พระแสงไปด้วยเสด็จพ่อใช้กระหม่อมฉันได้ไหมพระยาค่ะ
ถือว่าเป็นการดีนะพระเจ้าค่ะถ้าในเมื่อราชบุตรมีพระแสงติดตัวไปด้วยจะป้องกันภัยอันตรายได้ดีเลยนะพระเจ้าค่ะ
นั่นน่ะสิเพคะ
กระหม่อมคิดว่ายกให้ไปเลยพระเจ้าค่ะ
กูบอกให้หุบปากเลย
และขยัน
มึงจะยุ่งอะไรกับกูนักหนา
พูดจริงๆเชียวผีเจาะปากมาพูดที่มึงเหรอ
ก็กูเห็นด้วยกับเขา
เขาไม่ได้หามึงไอ้ครู
มันก็เรื่องของกูไม่ได้คุยกับมึง
แล้วมึงก็จริงมึงจะเชื่อเรื่องฟันทำไม
มึงอย่าให้กูพูดความลับของมึง
มึงพูดมาดิกูก็รู้ของมึงเยอะไอ้ครู
สองไฟ พ่อว่าเรารอฟังความลับกันสองคนก่อนดีไหมลูก พ่อก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่พ่อรู้มามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เสด็จพ่อก็ อยู่ในไลน์กลุ่มเดียวกันไม่ใช่เหรอพะยะค่ะ จะไม่รู้ได้ยังไง
อุตตะตกใจ นี่สองไฟถ้าเป็นความต้องการของลูกพ่อก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ นี่พระแสงของพ่อรับไปนะลูกนะ
ขอพระทัยพะยะค่ะเสด็จพ่อ
รีบไปแล้วก็รีบมานะลูกนะ
สุดยอดฟาบา
ดูแลตัวเองด้วยนะลูกนะ
ดีใจด้วยพระเจ้าค่ะ
ลูกไป
พี่กราบลาพระบิดา ยลูกลาก่อน
ดูแลราชบุตรให้ดีด้วย
เสร็จธุระแล้วจะย้อน กลับมา เล่เล่เล่ สวยมอง
กระหม่อมขอให้พระองค์ท่านเดินทางปลอดภัย
ลูกขวัญฟ้า จัดเสด็จ ประพาสป่า ให้สมหวัง ดังใจหวัง ไม่ช้าทีเล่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  สวยมง
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ไปให้ต่อ
พะยะค่ะ
เสด็จประพาสป่ากัน
เที่ยวให้สนุกกันเลยคืนเนี้ย
เจริญเสด็จพระเจ้าค่ะ ลูกชายแม่เป็นใหญ่เป็นโต